ມື້ນີ້ພາຕົວເອງອອກມາຜະຈົນໄພ ໂດຍການມານອນຢູ່ເທິງລົດໄຟ ເປັນຄັ້ງທຳອິດໃນຊີວິດຂອງເຮົາ ໄປ
นี่ก็คือคนที่จะขึ้นรถเมล์ไปพร้อมกับเราเฮ้ย ลืมเปิดห้ากินซีนวันนี้โฮสเทลของเราก็คือ เอ็กซ์ เก้า
ສຳຜັດຊີວິດລົດຕິດໃນເມືອງກຸງທີ່ຂຶ້ນຊື່ວ່າເປັນເມືອງລົດຕິດອັນດັບສອງໃນເອເຊຍ ເຈີກັບໝູ່ໃໝ່ລະຫວ່າງທາງ ມີບຸກຄົນໃຈດີພາໄປຍ່າງຊົມທິວທັດຢູ່ເຂື່ອນຂຸນດ່ານ ມີໂອກາດໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອລຸງຄົນແປກໜ້າ ແລະລຸງກໍໄດ້ເຮັດສິ່ງໜຶ່ງຈົນເຮັດໃຫ້ເຮົາຊາບຊຶ້ງຈົນນ້ຳຕາເກືອບອອກ
ลุงสุดยอดเลย โคตรประทับใจเลยเนาะ
ກັບທຣິບແຫ່ງຄວາມເຫງົາ ໜີໄປນອນລົດໄຟຈາກໜອງຄາຍໄປກຸງເທບ Let's go!
อ่าตอนนี้เราก็ได้ขับรถออกมาจากบ้านแล้วเพื่อที่จะไป ขัวมิตรภาพ มื้อนี้รู้สึกเบื่อๆก็เลยอยากลองออกไปผจญภัย นั่นก็คือไปนอนอยู่เทิงรถไฟจากหนองคายไปกรุงเทพเพราะว่าที่ผ่านมาตอนสมัยที่อยู่จีนนั้นเราเคยนั่งรถไฟข้ามแขวงใช้เวลาไปประมาณ สิบหก ชั่วโมง โดยที่เราบ่ได้ซื้อเบาะนอนเลยทุกคน ราคามันแพงสินะเราก็เลยซื้อแบบนั่ง แล้วทุกคนคิดเบิ่งว่านั่ง สิบหก ชั่วโมง กับเบาะที่แข็งๆอะนะ โอ้ แบบตอนนั้นคือสู้ชีวิตขนาดก็คือฮอดปุ๊บนี่แอวแบบเกือบหัก มื้อนี้ก็เลยอยากไปลองว่ารถไฟไทยมีหยังที่แตกต่างกับรถไฟที่อยู่จีน แต่ว่ามื้อนี้เราซื้อหั้นเป็นปีนอนก็เป็นเตียงทางลุ่มเนาะเพราะว่าเตียงเทิงเราบ่น่าจะขึ้นได้เนื่องจากน้ำหนักตัวตอนนี้เราบ่กล้าขึ้นไปนอนเตียงเทิงเนาะเราก็เลยจองเป็นเตียงลุ่มมา เดี๋ยวตอนนี้เราขอขับรถไปก่อนเพราะว่าตอนนี้รถแบบโคตรติดเลยสามโมงไปเจอกันอยู่ที่ ขัวมิตรภาพเวียงจันทน์หนองคาย ไป ฮอดแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดด่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วตอนนี้กำลังเข้ามาเพื่อจะฝากรถไว้ณจุดนี้ ขอบใจ
ลงลุ่มเลย
เด้อเด้อเขาไปลุ่มเลยแม่นบ่
เจ้าเจ้า
เด้อขอบใจเด้อนะแล้วตอนนี้เราก็ได้บ่อนจอดรถ โอ้ แต่ว่าจอดรถนี่ก็แสนหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> คืนเสาห้าทุกเฮ้ยเศรษฐกิจช่วงนี้ก็คือว่าหนักหน่วงเนาะ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้นี้แล้วก็ย่างต่อไปที่ด่าน ว้าว เมื่อกี้ตอนขี่รถออกมาคือ ฟ้าเริ่มมืดแล้วเนาะ มาฮอดตอนนี้ก็คือ แจ้งกลับมาคืน เราก็ได้จอดรถไว้หลุมนี้ เดี๋ยวสิได้ย่างเข้าไปด่าน เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง มาเบิ่งกันว่า ภารกิจในมื้อนี้ของเราคือการที่ต้องไปนอนอยู่ที่รถไฟ มันสิลุล่วงไปได้ด้วยดีบ่ เราสิเมื่อยบ่ ถ้าเทียบกับรถไฟอยู่จีน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน ไป แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าด่านเป็นที่เรียบร้อย คนมื้อนี้ก็คือบ่ค่อยหลาย แต่ก็เป็นวันศุกร์เดะ แต่ว่าคนบ่ค่อยหลาย และตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดจุดที่ต้องเช็กพาสปอร์ตเพื่อกวดคนออกเมืองของตม.ลาวเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็กก่อน เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เช็กแล้ว ตอนนี้จะไปซื้อปี้รถเมล์เพื่อที่จะขี่ข้ามขัวไปยังฟากนั้นเนาะ นี่ก็คือคนที่จะขึ้นรถเมล์ไปพร้อมกับเรา ว้าว บ่รู้ว่าสิทันคันนี้หรือบ่เนาะ ตอนนี้ผู้คนออกไปหมดแล้ว เรายังบ่ทันได้ซื้อเด้อซ้ำ
ขอถอนคำเว้าตอนที่ฮอดหน้าด่านเลยเนาะว่ามื้อนี้วันศุกร์คนบ่หลาย ที่จริงแล้วคนแบบโคตรหลายเลย สังเกตเบิ่งนี่ ขึ้นรถเมล์มาจนได้ยืนเกาะอยู่บ่อนนี้เนาะ แล้วหลังจากนี้ก็คือไปเช็คอินเข้าด่านตมของฝั่งหนองคายก็คือ หือ คนแบบเต็มอะยะเลยเนาะ จนเราได้ยืนท่าอยู่บ่อนนั้นเกือบสองชั่วโมง โคตรหิวน้ำเลย
และกว่าการที่เราสิออกมาได้ใช้เวลาไปชั่วโมงปลาย ตอนนี้ออกมาคือโล่งเลย เพราะว่าย้านไปบ่ทันรถไฟ รถไฟที่เราจองแม่นออกตอน เจ็ดโมงสี่สิบเนาะ ตอนนี้เหลืออีกสองชั่วโมงที่เราจะต้องไปให้ทันรถไฟ ไป เดี๋ยวย่างต่อไปซอกซื้อน้ำกิน แล้วก็เจอกันอยู่สถานีรถไฟหนองคาย หลังจากที่บ่ได้กินน้ำมาเกือบชั่วโมง ในที่สุดรอดแล้ว ทำอิฐคิดว่าตัวเองเปิด Data Roaming ของ Unitel มาแล้วเนาะ เพราะว่าเปิด Data Roaming Unitel มามันใช้ได้เลย แต่ว่าจนข้ามรถขี่รถเมล์มาแล้ว มาฮู้ตัวว่า เฮ้ย ลืมเปิด หากินซีนวันนี้ ก็เลยต้องมาเลาะซื้อซิม ก็ขาดหายจากสัญญาณเน็ตไปสองชั่วโมง ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่ง ทำอิฐหลังจากที่ลงรถเมล์มาเนาะ ข้ามด่านมา เราก็คิดว่าเอ้ย สถานีนี่มันต้องไกลเลย เพราะว่าบ่ทันได้เบิ่ง Google Map แต่เราย่างมาจากจุดนั้นนะ ตึ๊ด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  มาตั้งแต่ด่านย่าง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 มาตามเส้นนี้ สุดท้าย ເຮົາກໍມາเห็นรางรถไฟ เออ ที่ก็ผ่านเรื่อยๆ แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิอยู่ไกลขนาดนี้ ก็เลยบ่ต้องจ้างรถเลยทุกคนมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เวลามันเหลือดน มันห้าก็ห้าโมงครึ่ง รถเฮามันออก เจ็ดโมงสี่สิบ มื้อนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบเอ่อ backpacker เต็มโต ก็คือประหยัด เว้าง่ายๆก็คือขี้ถี่หั้นแหละเนาะ <laughs> ก็คือการใช้งบแบบประหยัดที่สุดเท่าที่เฮาประหยัดได้ อันใดที่บ่จำเป็นเฮาก็ตัดออกได้เนาะ คือนี่มาสถานีรถนี่บ่ท่าจ้างเลย ย่างเลาะซื้อซิมสุดท้ายก็เจอสถานีรถไฟหนองคายเอาซื่อๆ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่สถานีรถไฟ ไป Let's go. และแล้วตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดจนได้ นี่คันนี้อาจจะเป็นรถไฟของเราเนาะ ชิงเหลืองๆคันนี้บ่ได้ต้องไปเช็คเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่านี่ก็เป็นการมาครั้งทำอิฐของเราคือกัน เดี๋ยวไปเช็คเบิ่งก่อนว่าขบวนนี้แม่นรถที่จะไปของเราบ่ ไป และตอนนี้ก็คือฮอดรอบที่เราต้องขึ้นแล้วเนาะ ไปตามหาตู้นอนของเราต่อ ตู้ของเราก็คือตู้ที่สิบสอง และนี่คือเสบียงที่ไปซื้อมาเมื่อกี้เป็นผัดกะเพราเมนูยอดฮิต
เบอร์สี่สิบหัวมุม
อ๋อ ขอบใจเด้อ สี่สิบเนาะของเรา บอกเลยว่าแอร์โคตรเย็น ชิบชิบชิบและแล้วสี่สิบอืม สบายดี ตอนนี้เป็นเวลากำลังสิหกโมง ยังอีกสองนาทีฮอดหกโมง และเสบียงของเรามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เนี่ยขนม ขนมถุงหนึ่ง ตามด้วยนี่ไวตามิล แล้วก็น้ำดื่มใหญ่ตุกหนึ่งเท่านี้ แล้วก็ตัวนี้คือผัดกะเพราที่เราไปซื้อมา กล่องโคตรใหญ่เลยห้าสิบบาท ว้าว กินหมดบ่บ่ฮู้เลย ครั้งแรกเนาะก็ถือว่าดีกว่ารถไฟที่เรานั่งอยู่จีนสมควร บอกเลยว่าอยู่จีนเป็นระบบแบบ hard seat ที่ ນັ່ງປິ່ນໜ້າໃສ່ກັນຫັ້ນນະ ແລ້ວຄິດເບິ່ງວ່າຕ້ອງນັ່ງໄປຈົນ ສິບຫົກ ສິບເຈັດ ຊົ່ວໂມງ ຕ້ອງເປັນເທບເທົ່ານັ້ນທີ່ຈະນັ່ງໄດ້ ແລະໃນເທບກໍມີເໜືອເທບອີກ ນັ້ນກໍຄືລາຄາສ່ຳກັນ ຮ້ອຍສິບສອງ ຢວນ ຖ້າຈື່ບໍ່ຜິດ ຫຼືວ່າ ຮ້ອຍສິບຫົກ ຢວນນີ້ແຫຼະ ຖ້າຈອງຊ້າເຈົ້າຈະໄດ້ປີ້ຢືນ ສິບຫົກ ຊົ່ວໂມງ ນີ້ຄືເທບຂອງເທບອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຕອນນີ້ກໍບໍ່ທັນມີໃຜຂຶ້นมาหลายเทื่อ เราก็นั่งชิวๆ ບ່ອນນັ່ງທີ່เราได้คือติดห้องน้ำเลยตอนนี้ เวลามีเวียกสำคัญอิหยังเกี่ยวกับห้องน้ำก็สะดวกดี เปิดออกไปก็คือติดปุ๊บห้องน้ำเลย แถวนี้ก็ยังบ่มีคนมาเทื่อ เดี๋ยวเราขอปลดเกิบแล้วก็พักผ่อนจักหน่อยก่อน บ่ไหวแล้ว ไป บรรยากาศตอนนี้วิวโคตรดีเลยทุกคน อ่า ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเห็นวิวแบบนี้ นี่ วิวโคตรดีเลย มืดตึ๊บเลย หากินซีนเลย <laughs> สะท้อนมาเห็นตัวเองอีก โอ้ย ชีวิตเนาะ น่าจะมื้ออื่นเช้าพู้นแหละ เราจะได้เห็นวิวธรรมชาติ มื้อนี้อยู่บ่อยู่ตื่นตอนเช้ามามันก็มีโลความคิดที่ว่า เฮ้ย มื้อนี้สิออกไปไสดีวะ อยากพาตัวเองออกมาไกลๆหน่อยหนึ่ง ก็เลย เอ้อ เปลี่ยนสถานที่นอนเบิ่งจักคืนหนึ่ง ก็เลยเลือกที่จะมาลองนอนอยู่เทิงรถไฟนี้เนาะ เป็นฟีลที่เราติดห้องนอนอยู่แล้ว ก็เลยพาตัวเองออกมาเปลี่ยนสถานที่การนอน เหงาบ่ เออ น่าจะเหงาเกินแล้วข้อยนี่ข้อยคิดว่านะ เพราะว่าเทื่อแล้วเหงาเลเวลร้อย ข้อยไปย่างตากฝน บัดนี้เหงาเลเวลหยังก็บ่รู้เลย เปลี่ยนบ่อนนอนมานอนรถไฟ โอ้ แต่ละอย่าง แต่ถ้าเรายอมรับมันได้ก็ดีเลยความเหงา เอาแท้ๆแล้วความเหงากับการเดินทางคนเดียวนี่ มันเป็นของคู่กันเลยทุกคน ถ้าเรายอมรับได้ เข้าใจมันได้ ความเหงานี่แหละมันสิเป็นหมู่ของเราในการเดินทาง แล้วก็เฮ็ดให้เราม่วน เฮ็ดให้เรามีความสุข บางทีมันเหงาจนแบบเฮ็ดให้เราบ้าไปเลยหั้นนะ แบบกล้าเฮ็ดในสิ่งที่บ่เคยเฮ็ดซี้นะ กล้าพาตัวเองออกมาเจอกับอิหยังหลายหลายอย่าง ก็คือความเหงานี่แหละที่เฮ็ดให้ข้อยมาจุดนี้ได้ ก็ขอบใจเด้อ ต้องได้ขอบใจความเหงา เอาละทุกคนตอนนี้รถไฟก็ได้ออกมาแบบชั่วโมงปลายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเกือบครึ่งแล้ว ก็คือมีอาการอยากนอน เพราะว่ามื้อเช้านี้ตื่นไปห้าโมงเช้า จักลุกมาเฮ็ดหยังก็บ่รู้ มื้อนี้ก็เลยว่าสิขอนอนไว เพราะมื้ออื่นเราก็ต้องฮอดห้าโมงเช้า เพราะฉะนั้นก็ต้องตื่นเช้า แล้วเราเป็นคนที่ตื่นสาย <laughs> ก็คือน่าจะมีพนักงานรถไฟมาปลุกเราก่อนฮอดสถานีอีกเทื่อหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็บ่ไหวแล้ว เบิ่งจากสายตาขอตัวนอนก่อน แล้วมื้ออื่นเจอกันอยู่กรุงเทพ ฝันดี
ສະບາຍດີตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสามสิบห้า น่าจะฮอดตอนเวลาประมาณหกโมง แล้วเราก็สิไปหาບ່ອນນັ່ງโง่ๆ ท่าเช็คอินเข้าที่พัก ขอเป็นคนโง่จักมื้อหนึ่งกับการท่าเช็คอินเข้าที่พักอยู่กรุงเทพ ไป let's go ไปไสดีวะ